คลิปนี้อาจจะมีคำหยาบคายหรือคำที่ไม่เหมาะสมไม่เหมาะกับเยาวชนที่อายุต่ำกว่า 18 ปี ถ้าอายุต่ำกว่า 18 ปี
ก็ขอสักเรื่องผม Maxsans 33นะครับเดี๋ยวผมเอาเพลงครับ ก็ขอสวัสดีผม Maxsans 33นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นยอนตามที่คนขอนะครับ คนขอก็คือตามนี้ครับ โอเคครับงั้นเราก็ ไปเริ่มเกมกัน ถ้ามีเสียงรบกวนต้องขออภัยด้วยนะครับ เราจะมาแหกตำราดีไหมนะ เราจะมาแหกตำราดีไหมนะยอนฟาร์มยอนฟาร์มก็มีคนเล่นดีว่ะ แต่ว่าอย่าดีกว่า เดี๋ยวมีคนด่า carry 2ตัว สวย ได้ support แต่เอาแวนมา roam เหลือตำแหน่งสุดท้าย แต่มึงเอาแวนมา roam สวยครับพี่ กูโดนแย่ง creep lane แล้วไอ้เหี้ยเอ้ย carry กู สวย first blood เวลสี่ เอ้ามันตายได้ไงวะ เดี๋ยวต้องชาร์จแบตแล้ว เดี๋ยวแบตหมด ขอเสียบสายชาร์จสักครู่หนึ่งนะครับ โดน Final Flash อ้าวสวัสดีพวก อ้าวสวัสดีพวก ก็อย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับ ก็ ก็อย่างเงี้ยครับ เล่นยอนครับ เล่นยอน ก็กดไลค์ทุกคน งั้นก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ ส่วนใครอยากจะขอมาแล้วผมเล่นแบบนี้ครับ ก็พิมพ์ไปใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ว่าอยากให้ผมเล่นตัวอะไรหรือว่าอยากให้ทำอะไรนะครับ พิมพ์มาคอมเมนต์ใต้ล่างเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดซับให้ผมด้วยนะครับ บายครับ